สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ใครที่กำลังมองหาปืนฉีดน้ำไฟฟ้าอยู่ มาดูคลิปนี้ให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะไปซื้อ และที่สำคัญรีบซื้อก่อนที่ราคามันจะขึ้น ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Combat Super Gun นะครับ นี่คือปืนฉีดน้ำที่คุ้มค่าที่สุดณเวลานี้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถยิงได้ไกลที่ 8-9 เมตร และสามารถยิงได้ประมาณเกือบ 200 นัดเลยนะครับ ต่อการเติมน้ำเต็ม 1 ครั้งนะครับ อุปกรณ์ที่จะได้มาในกล่องนะครับ นั่นก็คือตัวปืนนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันทุกจุด สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เวลาเติมน้ำนะครับ สามารถเติมได้ 2 แบบ ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีช่องเติมน้ำนะครับ และก็แบบที่ 2 คือดูดน้ำตรงนี้ แต่ดูดน้ำต้องมีแบตก่อนนะครับ มาดูกัน อุปกรณ์ที่จะได้มาในกล่องนะครับ นั่นคือไขควง แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายชาร์จแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมชาร์จแบตเรียบร้อยแล้ว มาดูกันที่วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ให้เราใช้ไขควงที่เขาแถมมานะครับ ในการเปิด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟแบตเตอรี่อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำเข้านะครับ เพราะว่าตรงรอบบริเวณตรงนี้นะครับ มีขอบยางกันน้ำนะครับ จัดเรียงแบตเตอรี่ให้สวยงามนะครับ ให้สายไม่พันกันนะครับ พยายามให้สายอยู่ด้านในนะครับ ไม่ให้ไปทับกับขอบยางตรงด้านข้าง เมื่อจัดวางเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดฝา และขันน็อต ขันน็อตพอให้ตึงๆมือนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ปืนก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ลองกดไกปืนดูนะครับ นี่นะครับ มาเดี๋ยวไปดูวิธีการเติมน้ำกันนะครับสำหรับปืนตัวนี้ การเติมน้ำนะครับจะมีด้วยกัน 2 วิธีนะครับ คือ 1 เติมจากด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีช่องให้เติมน้ำกับแบบที่ 2 นะครับ ตรงนี้จะมีตรงหัวดูดน้ำนะครับ วิธีดูดน้ำเดี๋ยวดูตามลำดับนะครับ วิธีแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็หลายๆคนเข้าใจนะครับ นี่นะครับ เติมน้ำเข้าไปแบบนี้ น้ำก็จะไหลเข้าไปนะครับ ตัวปืนจะยิงได้ประมาณเกือบ 200 นัดต่อการเติมเต็ม 1 ครั้งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะครับ จะเห็นปริมาณน้ำข้างบน นี่นะครับ มา แล้วก็แบบที่ 2 นะครับ แบบดูดจากถังน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ เราเทน้ำออกกันนะ ตอนนี้ก็ทำการเทน้ำออกจากปืนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สวิตช์ดูดน้ำจะอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้แบตเตอรี่ใช่ไหม มองขึ้นไปข้างบนจะมีปุ่มตรงนี้อยู่ ตรงนี้จะเป็นปุ่มดูดน้ำ เอาปืนจุ่มลงไปนะครับ แล้วกด เต็มแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาลองยิงกัน ปืนฉีดน้ำตัวนี้นะครับ จะยิง step ไหนก็ได้อยู่ที่นิ้วของเรา ยิงทีละนัดแบบนี้ อ่ะ นี่นะครับ โทษทีนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้กดปั๊มน้ำเข้าระบบ ตอนนี้ น้ำเข้าระบบปืนละ อ่ะ ยิงทีละนัด นี่นะครับ ยิงทีละ3นัด หรือยิงรัวๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูระยะการยิงกันดีกว่า ว่ายิงได้ไกลประมาณไหนนะครับ ถามว่าปืนนี้ยิงแรงไหมนะครับ ก็ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่า แรงในระยะใกล้ๆนะครับ ก็ไม่ควรเอาไปยิงใส่หน้าใส่ตากันนะครับ แต่ถ้าเกิดระยะเกิน 4-5 เมตรไปก็ยิงใส่กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงใส่กระดาษที่แปะอยู่ตรงประตูรั้วนะครับ นั่นนะครับ กระดาษใบแรก แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายิงได้ระยะประมาณ 5 เมตร 6 เมตร เดี๋ยวลองถอยอีกทีนะครับ ลองถอยออกมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราจะลองยิงไปที่กระดาษดูนะครับ กระดาษใบซ้ายนะครับ ถือว่ายังถึงอยู่นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ยังถึงอยู่นะครับ แล้วก็ผลักออกมาอีกหน่อย ประมาณนี้นะครับ ซูมกระดาษ ยังถึงอยู่นะครับ แต่ต้องยกปืนขึ้นนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ อุ้ย ทะลุเลยวะ ยิงถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเติมน้ำเต็มเจ้าปืนเนี้ย มันจะยิงได้กี่นัดนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 13 14 15 16 17 18 19 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
ตอนนี้ก็ 200 นัดแล้วนะครับ 201 202 203 204 205 206 207 208 209 210 211 112 113 114 115 216 ก็เอาแค่ประมาณนี้แล้วกันครับ ตอนนี้น้ำหมดเกลี้ยงแล้วนะครับนี่ ก็ยิงได้ประมาณ 200 นัดนะครับ ตัวนี้ ก็ตอนนี้ยิงไปประมาณ 400 กว่านัด แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะ จะเติมน้ำก่อน เดี๋ยวทีนี้มากดยิงรัวๆยาวๆเลยทีเดียวนะครับ มาดูกัน <coughs> ดูกระดาษนะครับ ยิงให้ พังเลย ว้า เอาไปล้างรถได้เลยนะเนี่ย ตอนนี้เกลี้ยงแล้วนะครับ นี่ เมื่อกี้ก็ไม่ทันได้นับเลยว่ายิงไปกี่นัด แต่เป็นว่ายิงรัวได้นะครับ เศษกระดาษนะครับนี่ เละเลย และนี่ก็คือบทสรุปของปืนฉีดน้ำอันนี้นะครับ ปืนฉีดน้ำไฟฟ้าที่สามารถยิงกระสุนได้ถึง 200 กว่านัดนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาปืนฉีดน้ำไว้เล่นตอนช่วงสงกรานต์นะครับ แนะนำว่าให้รีบซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปถึงช่วงใกล้ๆจะสงกรานต์นะครับ ราคาจะโดดมากๆ อาจจะเป็นหลักพันเลยก็ได้ ตอนนี้ยังเป็นหลักร้อยอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ สามารถออกไปเล่นข้างนอกได้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดเร็วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ผมปักตะกร้าไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจรีบซื้อก่อนที่ราคาจะขึ้น